สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสามตัวบนแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่จะทำขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาในสูตรที่ลงให้ก็หลุดหมดนะครับดังนั้นก็จำเป็นต้องลงสูตรใหม่ให้นะครับก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ วิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับจะใช้หลักสิบบนบวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักสิบล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สอง บวกสามคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกสาม มีตัวเลขสามตัวเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งศูนย์หกนะครับ แต้มรวมสามตัวบนก็คือใช้หลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับได้แต้มเท่าไหร่ก็คือตัวเลขที่จะมานะครับ สูตรคำนวณได้ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับห้าเจ็ดศูนย์นะครับโทษทีคำนวณได้ห้าเจ็ดศูนย์ ออกหนึ่งศูนย์หก หนึ่งบวกหกก็ได้เจ็ดนะครับแต้มเจ็ด งวดแรกเข้าที่แต้มเจ็ด ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้สองสี่เจ็ดออกเจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่แต้มสี่ นะครับแต้มสี่ คือเลขที่เข้า งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้สามห้าแปดออกแปดศูนย์ห้านะครับแปดบวกห้าได้สิบสาม ได้แต้มสาม งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เจ็ดเก้าสองนะครับ แต้มออกศูนย์เก้าสามนะครับเก้าบวกสามได้สิบสอง เข้าที่แต้มสอง งวดถัดมาสูตรคำนวณได้สี่หกเก้า เลขท้ายสามตัวออกหนึ่งเก้าหกนะครับหนึ่งบวกเก้าได้สิบ สิบบวกหกได้สิบหกเข้าแต้มหก งวดถัดมาสูตรคำนวณได้สามห้าแปด เลขท้ายสามตัวออกห้าหนึ่งเก้านะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้าแต้มห้า ครับแต้มห้าคือเลขที่เข้านะครับ งวดถัดมาแต้มนะครับสูตรคำนวณได้สี่หกเก้า เลขท้ายสามตัวออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก แต้มหก นี่นะครับก็จะเข้าหนึ่งตัว งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้สองสี่เจ็ด เลขท้ายสามตัวออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง แต้มสองนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้สามห้าแปด เลขท้ายสามตัวออกหกห้าสองนะครับหกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองนะครับ ก็ได้สิบสามเข้าแต้มสาม งวดถัดมาสูตรคำนวณได้สามห้าแปด เลขท้ายสามตัวออกแปดเจ็ดสามนะครับเจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกแปดได้สิบแปด เข้าแต้มแปด งวดถัดมาสูตรคำนวณได้หนึ่งสามหก เลขท้ายสามตัวออกเก้าศูนย์เจ็ดนะเก้าบวกเจ็ดได้สิบหก เข้าแต้มหก งวดถัดมาสูตรคำนวณได้ห้าเจ็ดศูนย์นะครับเลขท้ายสามตัวออกเก้าศูนย์หก เก้าบวกหกได้สิบห้านะครับเข้าแต้มห้า แล้วก็งวดถัดมาสูตรคำนวณได้ศูนย์สองห้า ออก ศูนย์หนึ่งเก้านะครับเลขท้ายสามตัวออกศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งบวกเก้าได้สิบแต้มศูนย์นะครับนี่เข้ามาถึงงวดที่สิบสามแล้วนะครับ สูตรก็เดินดีหลายงวดนะครับ ข้ามมาดูงวดถัดมาสูตรคำนวณได้สองสี่เจ็ด เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งออกเก้าศูนย์สามนะครับเก้าบวกสามได้สิบสอง เข้าแต้มสองนะครับนี่เข้าจนถึงงวดที่สิบสี่แล้วนะครับยังไม่หลุดนะครับ มาถึงงวดล่าสุดงวดที่สิบห้านะครับ สูตรคำนวณได้เก้าหนึ่งสี่นะครับเลขท้ายสามตัวออกสองเจ็ดสอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดเข้าแต้มหนึ่ง แต้มรวมสามตัวบนก็คือแต้มหนึ่งนะครับงวดนี้ ก็ถูกอีกนะครับ สิบห้างวดรวดแล้ว มาดูแนวทางงวดวันที่ สิบหกนะครับมิถุนายนนะครับจะเป็นงวดที่สิบหกหรือเปล่า เดี๋ยวมาคำนวณนะว่าจะได้ตัวเลขอะไรนะครับ สูตรเราจะใช้หลักสิบบนบวกกันสองครั้งนะครับเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกหลักสิบล่างสองครั้งได้เลขศูนย์บวกหลักหน่วยล่างเลขเก้า บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขแปด สูตรจะบวกเลขสามคงที่นะครับบวกเลขสาม บวกเลขสามคงที่ สิบสี่นะครับบวกอีกเก้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวกอีกเก้าได้สามสิบสอง สามสิบสองนะครับบวกอีกแปด สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสาม ได้เลขสามตัวแรกสูตรบวกสอง แล้วบวกสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด สามห้าแปดนะครับ สามห้าแปด คือสูตรที่คำนวณได้นะครับเป็นแต้มรวมสามตัวบนนะครับ แต้มรวมสามตัวบนนะเผื่อบางท่านไม่เข้าใจก็คือใช้หลักร้อย บวกหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับนี่อย่างสองบวกเจ็ดก็ได้เก้า เก้าบวกสองก็ได้สิบเอ็ดก็คือแต้มหนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสามได้สองได้สิบสองก็คือแต้มสองนะครับแต่หลายๆท่านก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น แต้มสามแต้มห้าแต้มแปดคือแต้มที่คาดว่าจะมาในงวดวันที่สิบหก แล้วก็เป็นงวดที่สิบหกนะครับ ท่านผู้ชมก็เอาไปเทียบกับสูตรแต้มรวมเอาไปสูตรกับเอาไปเทียบกับ สูตรสามตัวบนยี่สิบเจ็ดชุดตรงที่ผมลงให้นะครับนี่ สามตัวบนยี่สิบเจ็ดชุดตรงสังเกตได้ว่ามันเข้าที่หนึ่งศูนย์หกเหมือนกันนะครับ เข้าที่งวดหนึ่งศูนย์หกนะครับเราท่านผู้ชมก็ย้อนมาดูงวดที่ออกหนึ่งศูนย์หกนะครับ หนึ่งศูนย์หกมันมีแต้ม ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ท่านผู้ชมก็หาแต้มห้าเจ็ดศูนย์ไปเทียบกับสามตัวบนนี่สามตัวบน เอาไปเทียบดูนะครับว่าแต้มไหนที่มันได้แต้มห้าเจ็ดศูนย์กับท่านผู้ชมก็จะเห็นไหมครับแต้มเจ็ด คือแต้มที่เข้าแต้มที่เข้าก็คือหนึ่งศูนย์หกแต้มเจ็ดนะครับนี่ก็ไล่มาเลยตั้งแต่เจ็ดแปดเก้า แปดศูนย์ห้า ย้อนหลังไปจนถึงงวดล่าสุด สามห้าแปดคืองวดล่าสุดนะครับ ก็ไปเทียบกันเลยนะครับ งวดล่าสุดที่คำนวณได้ก็จะมี เก้าสี่หก แปดสี่หก สามเจ็ดแปดนี่ใน สามตัวบนนี้ที่ผมจับไว้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดชุดตรง นี่มาแน่นอนนะครับแต่จะเป็นชุดไหนท่านผู้ชมก็ลองไปเทียบดูนะครับ แต้มรวม แต้มรวมสามตัวบน เท่ากับ สาม ห้าแปด ท่านผู้ชมไปเช็คเล็กไปเช็คเอานะครับว่า แต้มไหนในนี้มีแต้มสามมีแต้มห้าแต้มแปด ไปไปเช็คเอา แต้มรวมสองตัวบน ก็ลงให้ไปเมื่อกี้นี้นะครับ แต้มรวมสองตัวบนเห็นไหมครับมันจะมีอยู่ แปดสองสี่ แปดสองสี่ สิบหน่วยท่านผู้ชมก็ลองไปบวกดูอันไหนมันได้ ได้แปดได้สองได้สี่นะครับ ก็ไม่น่าจะยาก <laughs> ก็ไม่น่าจะยาก เดี๋ยว ยังจะมีสูตรที่ผมทำชนไว้อยู่นะครับจะมีสูตรแต้มรวมสองตัวบนแต้มรวมสามตัวบนที่ ผมทำชนไว้นะครับก็รอติดตามในช่วงต่อไปแล้วกันนะครับ แล้วยังจะมีสูตรมาครบ สามตัวบนนะ ยังจะมีสูตรมาครบสามตัวบนที่จะลงให้อีกนะครับไม่ได้หมดแค่นี้นะสูตรมีมีเยอะนะครับ สูตรมาครบสองตัวบนนะครับก็จะมีสูตรที่ผมจะทำชนไว้อยู่นะครับ ยังจะมีสูตรที่มีตัวเลขสี่ตัวน้อยกว่านี้อีกนะครับ สูตรสามสูตรมาครบสามตัวบนระยะสั้นนี้ก็จะมี สูตรที่เทียบชนอยู่ ต้องรอดูในคลิปต่อๆไปนะครับจะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสูตรแต้มรวมสามตัวบนก็ต้องรอลุ้นในวันที่สิบหก ว่าแต้มสามห้าแปดจะมาหรือเปล่านะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ